เฮ้ยคุณสำราญ
เอาได้
เดี๋ยวมันหักคุณสำราญ
ดึงลงมาดึงลงมา
ระวังหนังมันยาง
โอ้ยคุณรัชนีคุณมาดูครับ
ทำไมคะ
มันโอ้โหเรา
อลังการงานสร้าง
ไม่มีที่จะอยู่อีกแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตนะคะว่า เมล็ดพันธุ์ผักที่โรยไว้ข้างตะกร้า งอกหรือยัง โอ้ยอุ้ยแต่ว่างอกเป็นบางตะกร้าเนาะ อันนี้งอก แล้ว อันนี้มีบ้าง เอ้ยไม่มี เดี๋ยวไปดูทางโน้น โอ้โห ทางนี้นี่งอกแบบ หนามาก อันนี้อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ละ โอ้โห น่าจะเป็นผักชีแน่เลยเนี่ย โอ้ยงอกแล้วจ้า อันนี้สะระแหน่ก็ติดแล้วนะคะ นี่ค่ะกระถางผักสวนครัวข้างห้องครัวเลยนะคะ ปรากฏว่ามันมีกระถางหนึ่งไม่งอกนะคะลุงพรก็เลย เติมจ้าไอ้ที่ไม่งอกนี่ไม่ใช่อะไรนะน่าจะลืมนะคะเกษตรกรเราน่าจะลืมค่ะ
สงสัยจะลืม เกษตรกรไปหมดแล้วครับ
<laughs> อันอื่นก็ขึ้นมาอยู่นะงอกอยู่ โรยอะไรอะคะอันนี้
อันกวางตุ้งครับ
กวางตุ้ง อ้าวอีกหนึ่งโปรเจกต์ ก็คือเพิ่มกระถางนะคะวันนี้
เดี๋ยวเราจะย้ายของจากทางโน้นมาไว้เพราะว่าเดี๋ยวพวกอาจารย์มาน้องๆมาจะได้มีที่นอน เพราะว่าคุณก็นอนเต็มแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่คุณกับพี่แคนไม่มีที่นอน
โอ้โห เห็นว่าผลประกอบการดีนะคะเราก็เลยเพิ่มการลงทุนเข้าไปค่ะ <laughs> กินไม่ทันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง คันเกิดพร้อมกันนี่กินบ่ทันแล้วนี่
ตอน แรกมันอยู่ใต้ร่มเนี่ยไม่คิดว่ามันจะงอกมันงอกอยู่นะพี่พรเนาะ
งอกมันไม่ชอบแดดเยอะไง
ผักพวกนี้มันไม่ชอบแดดเนาะ
เขาพันลำไร เขาจะลำไร นี่นะคะงอกแล้วนะคะผลประกอบการดีมาก มีผักอะไรบ้างนะคะลุงพร
มีผักชีกินชีลาว
อ่าฮะ
กาดเขียว
อ่าฮะ
กวางตุ้งครับ
เอาไม่กวาดไปป่ะเพชรได้
ฝั่งนี้ก็อะไรคะเนี่ยระดมหลานไปทำไมคะ
ช่วยกันปรับห้องนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมห้องข้างหลังให้มันโล่งๆย้ายข้าวย้ายของ
เพื่อ
ครับผมเอาไว้ให้น้องคุณน้องแขงมันนอน
ให้นอนใกล้ๆน้ำไม่ได้เด็กๆอ่ะ
ฮะ แล้วก็น้องคุณน้องแขงนอนนี้ก็นักดนตรีนอนนู้นก็ได้พวกอาจารย์นักดนตรีก็ไปนอนทางนู้นก็ได้
เออ ใช่ไหม โอ้ไม่พอดูละต้องสร้างอีกหลังหนึ่ง
สร้างอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ทำไมมันเยอะจังอะ
หมายถึงบ้าน
ฮะคน
<laughs> ระดมลูกหลานค่ะมากันทั้งบ้านเลยนะคะมาช่วยกันขนของ ย้ายของออกจากห้องนอนบ้านท้ายสวนค่ะ โอ้โห
ไม่ เพราะว่ามันมี power ในตัวนี้ไงมันเขียนว่า power
อะไรเยอะแยะไปหมด
ในตัวใช้กับพวกกีตาร์พวกเบส
มันมีหลายของ
โอ้โห นึกว่าของอะไร
โอ้คุณรัชนีคุณบรรดูครับ
ทำไมคะ
มันโอ้โหเรา
อลังการงานสร้าง
อันนี้รังนู้น
สร้างขึ้นมาเนี่ยฮะมันไม่มีที่จะอยู่อีกแล้วครับ
โอ้ทำไมของเยอะเราทิ้งได้บ้างไหมคะเฮ้ย
สิงอยู่นี่เอง
อ้าวสิงอยู่นี่เป็นไงวะเนี่ย
ซิง เฮ้ยคุณกำภูคุณไม่รู้เหรอว่าเรามีซิง
โอ้
ไปซื้อมาใหม่ทำไม
อันนั้นไม่มีค่าครับแต่เถอะมันได้
สิงไม่มีขา
อ๋อนี่เป็นซิงฝังซิงฝัง
อ๋อฝังบนฐานก็เดี๋ยวทำแถวนี้
ไอ้นี่มัน
ทำแถวนี้
ทำฐานแถวนี้อีกสักอันหนึ่ง
อ๋อ ซื้อมาเกินเหรอคะช่างค่ะ <laughs> ซื้อมาเกินบ้าน
อันนี้เพื่อจะซื้อมาใส่ในครัวแต่ไม่มีเวลาผ่าเพราะว่าผ่าแล้วฝุ่นมันเยอะ
อ๋อ อ๋อ
มันต้องผ่าร่องใหม่ตัวนู้นนะครับ
โอ้ ทำครัวใหม่ดีกว่านะ
ครับ
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
เดี๋ยวนะ
นี่อะไรเนี่ย
ตึง
แม้กระทั่งที่ใส่น้ำแข็งก็มีค่ะ คุณกำภูนั่นแหละเป็นคนซื้อ งานสงกรานต์อะไรก็ไม่รู้วันนั้นอ่ะ
เอาไว้ทำเป็นโต๊ะนั่งเลยเนี่ย
คือก็ไม่น่าเชื่อนะว่าผมซื้อทุกสิ่งจริงนะเนี่ยคุณรัชนี
ใช่คุณซื้อเยอะไปแล้วบ้านอีกประมาณ100 ไร่ก็ไม่พอ
คือ คุณคิดดูว่าหมดไปกับสิ่งพวกนี้เท่าไหร่
เห็นไหมเราจะได้รู้ว่าเราจะประหยัดอะไรได้บ้าง
พี่โจ้ ของดนตรีเครื่อง
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะตะลังตึงตึงตะลังตึงตึงนี่
ดนตรีเครื่องดนตรี
เอาไปรวมไว้ที่เดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดวงเลยไหมคืนนี้
โอ้ เอาวงอะไรดีคะ ทำคนเดียวไม่ได้นะพี่ลินเนาะ ต้องมีผู้ช่วย โอ
ผ้มมางานเยอะจริงๆเลย
ติ
ระวัง
ไม่เคยได้มาอยู่สบายเลยนะ
ปลาร้า ไปดูปลาร้าก่อน
พี่เจ้า
ครับ
ผมมานี่งานเยอะจริงๆอ่ะ
นี่ผมโทรมาบอกยายทรายบอกว่าให้มานอนพักผ่อนนะ ผมบอกว่าบอกพี่สำราญมานอนพักผ่อนแถวๆนี้หน่อยเพราะว่าอยู่กรุงเทพแกทำงานเยอะ
โอ้โห นี่นู้นนี่ เดี๋ยวไปนู้นไปเล่นกัน
ก็เลยบอกแกว่าให้มานอนพักผ่อนมั่ง
ค่ะ
แน่นอนจริงๆนะเนี่ย
ได้นอนไหม
ได้นอนครับ
ไปรออีกเที่ยวหนึ่ง
ไปอีกรอบ
ไปอีกหลายเที่ยวอะ
นี่ไปหมดเลยขึ้นเลย
แล้วคุณมาดูบ้านห้องนี้คุณมาดูห้องนี้
ไม่มันเอามันลามไปสองห้องเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
นี่
ห้วยมาสร้างว่า
คุณมาดูห้องนี้
ช่างกิโลขายบ้างก็ได้เด้อ ลุง
แล้วไปขึ้นมาเลยทุกคน
ก็ คุณมาดูห้องนี้
ของคุณทั้งนั้น
อะไรกัน โอ้ย
มันทำไมเป็นอย่างนี้คะ
โอ้โห เดี๋ยววันนี้เคลียร์ให้หมดจ้ะ
เราก็ซื้อใหม่ไปเรื่อยเนาะ
ให้มีห้องโล่งๆต้องเคลียร์ให้หมดต้องเคลียร์ให้หมด
คือเราไม่รู้ว่ามันเหลืออะไรมีอะไรไง โหวิ่งหลายรอบเลย เอาหมดแล้วนี่ หมดแล้วอุ้ยมีเครื่องปิ้งขนมปังด้วยอ่ะ เครื่องปิ้งขนมปังใช้ได้ไหมนี่
ได้ครับ
หมดหรือยังคะข้างใน
หมดแล้วครับ
อุ้ยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยตาไปตรวจงานกันไหม
หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบ
แอร์เย็นฉ่ำ
แอร์เย็นฉ่ำวะ
สะอาดสะอาด
สะอาดทุกห้องจริงหรือเปล่า เดี๋ยวไปตรวจงาน อุ้ย ได้ข่าวว่าหวานเจี๊ยบ
โอ้ กว่าจะเสร็จก็เล่นเอาเย็นน่ะ
ทั้งวันเลยใช่ไหม
เย็นเลย
เลี่ยมเลเลไล
โอ้โหมีคนซ้อนอยู่ตั้ง 3-4 คน มันก็ได้อยู่มีแรงงาน
เห็น
ไหน
คุณบอกว่าคุณจะมานอนนี่กับเดียว
เออ
เอานอนข้างลุงทำไมอ่ะ
อยู่ห้องริมแล้วก็คุณจะนอนห้องนี้ว่างั้น
กลัวอะไรกลัวอะไร กลัวอะไร
กลัวผีครับ
เว้ย
เฮ้ย ไอ้บ้า
ผีมีที่ไหนแล้ว
เดียวไม่กลัวใช่ไหม
แม่งานค่ะ
เดี๋ยวไปจัดการ โชว์เด็ก
แล้ว ไหนใครทำความสะอาดมาดู
โอ้
ปั๊บ
พราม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 
ห้องนี้ก็ สามารถ
โอ้
เรียมเละเลไลไหมฮะ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน
เรียมเละเลไลนะฮะ
เอ๊ะแอร์นี่ติดนานแล้วเหรอ
เพิ่งติดครับเมื่อไม่นานมานี้ครับ
แต่ติดตั้งแต่ตอนที่มีของอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อติดให้ของอยู่
ติดให้ของอยู่ครับกลัวของร้อนครับ
โอ้นี่คือห้องตรงกลางนะคะน่านอนมากเลยเนาะ
นี่ครับ
ยังไม่จบเพียงเท่านั้น
ห้องที่สองครับห้องที่สอง ปั๊บ นี่
ห้องนี้มีหน้าต่างละข้างด้วย
ห้องที่สอง ห้องนี้จะโล่งหน่อยนะฮะ
โอเคนะ
บรรยากาศ รับลมทุกทิศทาง ห้องนี้จะรับลมทุกทิศทาง
เอาเตียงมาลงไหมเตียงสองชั้น
หมดงบแล้วครับ หมดงบครับโอ้เตียงสองชั้นเลยเหรอฮะ เว้ยเตียงสองชั้นก็ขึ้นไปข้างบนนู่น
นอนเตียงสองชั้นก็โอเคนะ
โอ้
เตียงสองชั้นก็คนละ ชั้นมันก็คนละ3 ฟุตเอา6 ฟุตดีกว่าชั้นเดียว
6 ฟุตมันแน่นไปเพราะห้องมันเล็ก ต้องเป็นเตียงสองชั้น3 ฟุต
ไม่แน่นเลยพี่รัต เนี่ย6 ฟุต
อ๋อ
อันนี้
6 ฟุต
เนี่ย6 ฟุต
แล้วจะนอนด้วยกันได้ไหมล่ะ
ได้
นี่6 ฟุต ปั๊บ นี่
มันก็ยังเหลือพื้นที่กันเท่ากันใช่ไหมทุกห้องเนี่ย
เท่ากันเท่ากัน
ทำไมพอวางเตียงแล้วก็ไม่ได้เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก พอไม่มีเตียงดูเล็กๆนะ พอวางเตียงก็ดู นอนได้อยู่
โอ้พอดีเลยกระทัดรัดน่ารักเลยอ่ะ
เอาละครับหมดเนื้อหมดตัวแล้วครับ
ไปอาบน้ำแต่งหล่อๆนะ ไปกินข้าว
โอ้โห
ทำกับข้าวต่อ
โอ้โห อ่ะไป
ไปอาบน้ำ โอ้โห มะละกอบ้านนี้สูงทุกต้นเลย ไม่ถึงสักต้นเลยจ้า เฮ้ยคุณสำราญ
ลูกนี้ลูก
เดี๋ยวมันหักคุณสำราญ
เอาดึงลงมาดึงลงมาดิ
ระวังหนักมันยาง พี่สำราญเล่นไก่ยักษ์
แถวนี้แถวนี้
ระวังมันหัก
นั่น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 ข้างล่าง
เฮ้ย
ดึงลงมาหมดที่จะสุกอ่ะนั่นแหละ
คุณสำราญจะกินทีเดียวเหรอ
โอ้มันจะสุกแล้วอ่ะ
โอ้ย
พอแล้ว
โอ้ย
เอามันจะสุกแล้วพ่อ
มันจะตกเลย
จะสุกแล้วห่วงอีก
ไปคุณรัฐ
ไปไหน
นุ่นข้าวโพดเปียกขาวหมดแล้ว
ข้าวโพดเปลือกขาวโอ้ทุกอย่างกำลังจะแก่อันนี้ก็จะสุกอันนั้นก็จะแก่
นู่นเห็นไหม
โอ้ไปจ้าข้าวโพดแม่ทองนาค ก็ต้องเก็บ อุ้ยเร็วจัง อ๋อเปลือกขาวแล้วอ่ะ เอาล้มเลยใช่ไหม
ล้มเลยครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ว้า
ได้อยู่
เออได้แต่อาจจะไม่อ่อนนะแต่แบบ
ไปเผากินไง
อารมณ์ประมาณ
ไปย่าง
เคี้ยวยากๆหน่อยนะ
นี่ไงมัน
เคี้ยวยากๆหน่อยนะ
รอแล้วมันแก่ไหมเห็นไหม
เอาตรงนี้4 ต้น มีอีกไหม
มีครับมาเลย เย้เมื่อวานยังไม่แก่เท่าในวันนี้แก่เยอะวะ
ฮะ คืนเดียวเองเหรอ
ครับ
คืนเดียวแก่ได้ขนาดนี้เลย ยังมีเมล็ดอยู่ไหมนี่
มีครับ
อ๋อตรงนี้ก็มีมะเขืออีกนะ
มะเขือดูด้วยมันพอเก็บแล้วมะเขือ
ป้า ตาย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  ต้องเก็บแล้วเดี๋ยวต้องสุภาพต้องมาเก็บแล้ว
นู่นน่ะ หน่วยเบลอเบตือ
โอ้โหเอานี้มีตรงนี้อีกนะคะ
เนี่ยจะได้ลงใหม่เนี่ยคุณรัฐ ถ้ามีแนวมันนะ
แล้วมีไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยว ต้องวิ่งไปท่ายางเพื่อความชัวร์
ยังไงมะเขือ
โอ้โห
อันนี้ก็เต็มต้นเลย
สังเกตใบไอ้นี่ไหม ใบตะไคร้ งามมาก ตะไคร้นี่อายุใกล้ตัดยัง พี่พร
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ถ้าเราตัดคือตัดหมดเลยใช่ไหม
ครับยกไปทั้งกอเลย เราอดไว้นิดนึง
เอาข้าวโพดก่อนนะคะอันนั้นเอาไหมฝักนั้น
ไม่เอาอ่อนอยู่
อ๋อ หมดแล้ว แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
โอ้โห วันนี้ปิ้งข้าวโพดจ้ะปาร์ตี้ข้าวโพด เห็นมีไม่กี่ต้นได้เต็มตะกร้าเลยนะนี่
ทำอะไร
จีข้าวโพด
เอาข้าวโพดที่ไหนมา
นั่นไง
ไม่เห็นท่า ในสวนเราเหรอ
ใช่
ป้าดแก่ขนาดนี้เลยเหรอ
ลุงพรบอกแค่คืนเดียวเธอมันแก่ไวจัง
อุ้ยแล้วพ่อใหญ่แหวง เป็นอย่างคือบ่ฮะ
ค่อยมาที่นี่เลย
เอาคอยรัชนี
แต่ว่าลูกไม่มา
ลูกไม่มาก็ไม่หักนะ
ไม่ให้เก็บ
โอ้
เป็นไงล่ะ
พ่อใหญ่แหวงว่า
พ่อไม่มีสิทธิ์กินติ
พ่อใหญ่แหวงกล่าวไว้
รัชนีหรือแม่ทองนาค
เขารอให้แม่ทองนาค เขารอแม่ทองนาคก็มานั่งห่างกันในระบาดที่นี่
เขาจะให้ลูกเขยยกไอ้นี่มาอยู่
อยู่คนละมุมคนละมุม
ฮะ
ไปนั่งกันคนละมุมคนละมุมมันยังไง
นั่นบ่กินนั่น
เข้าพรรษา
อ๋อเอามาแล้วครับเสียมาแล้วครับ
มันยังไงฮะ มันยังไงฮะ โอ้โห
ใครขยัน ใครจะขยันเท่าเสียเอ
สวัสดีครับ พ่อแหวงเลี้ยงเย่
งานเขาทำหมดทุกอย่างเนี่ย
ลูกเขยเหนื่อย
เหรอ
พ่อใหญ่แหวงเลยเป็นเจ้าภาพ
เนี่ยเขาขอร้อง
บอกยอดตาหน่อยสิ
1,267 บาท
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเท่าไหร่
เฮ้ย
มาพันเดียว
ทำไมถูกจริง
1,267 บาท
ทำไมทุกจัง
มีพันเดียวขาดเท่าไหร่ตา
มีพันเดียวขาด
260
260
3
บาทที่นี่
200เท่าไหร่
เอาไงดี
ฮะ โอ้โหใจปั้มนะนี่ใจปั้ม
ใจป๋าใจป๋า
เอางี้ตังค์พี่โจ้เหลือ200เอาไป
อ๋อวิ่งซื้อของ
200เท่าไหร่
อุปกรณ์ก่อสร้าง
ไม่พออีกครับ
ไม่พออีกเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้เอาไว้ที่เดิม
เอากลับไว้ที่
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวโอนให้ไว้ที่เดิมเก็บไว้เก็บไว้
เขาเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์นะ โอ้ไม่ได้เสียตังค์จ้อยเห็นไหม